สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Great Freedom กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคที่กรอบศีลธรรมทางสังคมนั้น ยังคงเต็มไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ไร้ซึ่งความเข้าใจในความหลากหลายทางเพศ และมักจะตีตาให้ใครก็ตามที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนออกจากการเป็นชายจริงหญิงแท้ กลายเป็นคนวิกลจริตที่มีชีวิตอันเสียชาติเกิด ซึ่งหนึ่งในผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมารับเคราะห์กรรมจากความโง่เขลาเหล่านั้นเขาก็คือฮันชายหนุ่มผู้ที่ถูกศาลตัดสินให้ต้องมีมลทินด้วยกฎหมายอาญาวรรค175 ที่ใช้ในการลงโทษเหล่าคนลักเพศให้ต้องระเหตุไปใช้ชีวิตอยู่ในคุก โดยที่เขานั้นไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเอ่ยปากแก้ต่างใดๆ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีในเพศสภาพของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงกระนั้นชีวิตในคุกของฮันมันก็ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่สำหรับเขาเท่าไหร่นัก เพราะด้วยความที่ชีวิตของเขาถูกจับเข้าคุกมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง มันจึงทำให้เขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเท่าไหร่นัก และพอที่จะมีพรรคพวกที่รู้จักอยู่บ้างแล้ว ซึ่งแตกต่างจากนักโทษ 175 คนอื่นๆ ที่มักจะโดนข่มเหงต่างๆ นานา และถูกปฏิบัติราวกับว่าเพศสภาพของพวกเขานั้นมันคือโรคร้ายที่น่ารังเกียจ ซึ่งด้วยความที่ฮันเขาไม่ใช่คนเลวโดยเนื้อแท้ เขาจึงได้เข้าไปช่วยนักโทษที่กำลังถูกรังแกคนนั้นอย่างไม่ลังเล แม้ว่านั่นมันจะต้องแลกมากับการที่เขาถูกยัดเข้าไปขังในห้องมืด โดยไม่มีสิทธิ์ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันจนแทบจะเป็นบ้าก็ตาม หลังจากนั้นตัวหนังก็จะได้พาคนดูย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน ในตอนที่ฮันเขาถูกจับเข้าคุกเป็นครั้งแรก โดยในตอนนั้นภายในใจของเขาล้วนเต็มไปด้วยความกังวลและหวาดกลัวต่อทุกสิ่งรอบข้างที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ก่อนที่โชคชะตาจะได้นำพาให้เขามาพบกับวิกเตอร์ เพื่อนร่วมห้องขังที่เขาต้องมาอาศัยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ทว่าการพบกันครั้งแรกของพวกเขาทั้งสองมันไม่ใช่สิ่งที่น่าประทับใจเท่าไหร่นัก พอทันทีที่วิกเตอร์เขารู้ว่าฮันเป็นพวกลักเพศที่ติดคุกในข้อหา 175 เขาก็ได้เข้าไปอัดฮันอย่างไม่ใยดี พร้อมกับได้ผลักไสให้ฮันไสหัวไปอยู่ที่อื่น แต่ทว่าด้วยความที่พวกเขาทั้งสองถูกผู้คุมจับให้มาอยู่ห้องขังเดียวกันแล้ว มันจึงทำให้ในท้ายที่สุดพวกเขาก็หนีกันไม่พ้น ซึ่งพอเมื่อเวลาผ่านไปนานวันเข้า ทางวิกเตอร์ที่เห็นว่าฮันนั้นอยู่ตัวคนเดียวโดยไม่มีใครอยากผูกมิตรด้วย เขาก็เริ่มใจอ่อนพูดถามไถ่ฮันถึงเรื่องชีวิตและก็เพศของเขา ที่ถูกสังคมไม่ว่าจะนอกหรือในคุกรังเกียจเพียงเพราะเขามีรสนิยมทางเพศที่แตกต่าง ซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกฮันที่ยังไม่ไว้ใจในตัววิกเตอร์มากนัก เขาจะเอาแต่นั่งนิ่งเงียบไม่ยอมพูดอะไร กระทั่งพอเมื่อวิกเตอร์เขาได้เหลือบไปเห็นกับรอยสักหมายเลขนักโทษในค่ายกักกันที่ฮันเขาเคยอยู่ เขาก็ได้เอ่ยปากจะสักเพื่อกลบอดีตอันแสนขมขื่นเหล่านั้นให้กับฮัน ซึ่งจากความเห็นใจของวิกเตอร์นั่นเอง มันก็ทำให้ฮันเขาเริ่มที่จะกล้าเปิดใจพูดคุยกับวิกเตอร์ขึ้นมาทีละน้อย แต่ทว่าในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังพูดคุยถามไถ่อะไรกันไปเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น จู่ๆพอเมื่อฮันเขาได้พูดเปรียบเปยออกมาว่าชีวิตในคุกที่มีแค่เพียงชายกับชายอาศัยอยู่ร่วมกันนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรกับโลกของเพศที่ 3 อย่างเขา มันก็ทำให้วิกเตอร์เขาถึงกับหัวเสีย เมื่อนักโทษคดีร้ายแรงอย่างเขานึกถึงชีวิตที่จะไม่มีผู้หญิงเป็นส่วนประกอบอีกต่อไป กระทั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น ความซวยมันก็ได้มาเยือนฮันอีกครั้ง เมื่อผู้คุมที่มาตรวจดูความเรียบร้อยเขาได้เผอิญไปเจอกับเข็มสักที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่เข้า แต่ทว่าด้วยความที่ฮันเขาไม่อยากจะขายเพื่อนและต้องการที่จะซื้อใจวิกเตอร์ เขาจึงได้ออกหน้ายอมรับผิดเองทั้งหมดและถูกจับไปขังอยู่ในห้องมืด โดยที่เขามีแค่เพียงกลิ่นฉุนของควันบุหรี่ที่ลอยคละคลุ้งกับแสงไฟเล็กๆจากปลายไม้ขีดที่วิกเตอร์เขาส่งมาให้คอยอยู่เป็นเพื่อนปลอบประโลมใจเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับมาที่เหตุการณ์ในปัจจุบันที่ฮันเขาได้ไปพูดคุยผูกมิตรกับชายที่เขาเคยช่วยเอาไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งจากการพูดคุยกันในครั้งนั้นมันก็ทำให้ฮันเขาได้รู้ว่าชายนักโทษ175คนนี้เขามีชื่อว่ากีเซอร์ครูหนุ่มที่ถูกกฎหมายอันแสนล้าหลังกดขี่ให้ต้องระเห็จมาใช้ชีวิตอยู่ในคุกซ้ำร้ายไปกว่านั้นด้วยความที่กีเซอร์เขาเป็นชายรักชายมันจึงทำให้เขาถูกดับฝันในเส้นทางอาชีพครูที่เขารักไปตลอดกาลเพียงเพราะค่านิยมของสังคมไม่ต้องการให้คนวิปริตผิดเพศอย่างเขากลายมาเป็นแม่พิมพ์ของชาติซึ่งจากความใจดีของฮันที่คอยช่วยเหลือกีเซอร์มาโดยตลอดมันก็ทำให้ความเสน่หาที่พวกเขาทั้งสองมีต่อกันเริ่มเพิ่มพูนเบ่งบานกลายเป็นต้นรักแต่ด้วยความที่พวกเขาทั้งสองอยู่กันคนละห้องขังมันจึงทำให้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องแกล้งทำผิดกฎในคุกเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ตนนั้นถูกนำตัวมาลงโทษอยู่ในห้องขังรวมกลางแจ้งอันเป็นสถานที่ที่เดียวที่พวกเขาจะสามารถได้มาเจอหน้าเพื่อพอดรักกันภายใต้แสงจันทร์และลมหนาวอันเย็นเยือกแต่ทว่าพอเมื่อความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองมันเริ่มลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆทางวิกเตอร์ที่ติดคุกมาเป็นเวลายาวนานถึง20 ปีโดยยังไม่ถูกปล่อยตัวเขาก็ได้โผล่ออกมาพูดเตือนสติไม่ให้ฮันถลำลึกในความสัมพันธ์ต้องห้ามไปมากกว่านี้เพราะจากบทเรียนในอดีตฮันเขาก็น่าจะรู้ดีว่าความรักระหว่างชายนั้นมันไม่มีทางสมหวังและถ้าหากฮันเขายังคงฝืนดึงดันที่จะคบหากับกีเซอร์อยู่ต่อไปแบบนี้ผลสุดท้ายมันก็จะมีแต่เรื่องเศร้าตามมาเหมือนที่ฮันเขาเคยประสบเมื่อในอดีต หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับมาให้คนดูอย่างเราได้เห็นกับฮันเมื่อ10 ปีก่อนที่ฮันเขานั้นถูกจับมาติดคุกอีกครั้งและกำลังคลั่งรักอย่างหัวปักหัวปั๊มจนเขานั้นยอมทำทุกอย่างโดยไม่สนว่าตัวเองต้องลำบากมากแค่ไหนเพื่อให้เขาได้อยู่ใกล้กับออสการ์แฟนหนุ่มของเขาและถึงแม้ว่าการกลับมาติดคุกในครั้งนี้ฮันเขาจะไม่ได้อยู่ห้องขังเดียวกับวิกเตอร์อีกแล้วแต่วิกเตอร์ที่ถือว่าเป็นเพื่อนคนแรกในคุกของเขาก็ยังคงคอยช่วยเหลือฮันในทุกครั้งที่เขากลับมาติดคุกอยู่เสมอกระทั่งในวันหนึ่งเมื่อวิกเตอร์ที่อยู่ในคุกมานานเกินไปเขาเกิดรู้สึกอยากปลดปล่อยขึ้นมาเขาจึงได้ขอให้ฮันบวบนกเขาให้กับเขาเพื่อเป็นการแลกกับการนำเอาข้อความของฮันไปส่งให้กับออสการ์ยอดรักที่เขาแสนจะคิดถึงเพื่อนัดเจอกันที่คุกกลางแจ้งซึ่งถึงแม้ว่าการที่พวกเขาทั้งสองได้มาเจอหน้ากันมันจะทำให้ฮันเขาดีใจเป็นอย่างมากแต่ออสการ์เขากลับไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยแม้แต่น้อยและเต็มไปด้วยความกังวลกับอนาคตที่มืดแปดด้านของเขาเพราะเขารู้ดีว่าถึงแม้หลังจากนี้อีกไม่นานพวกเขาจะได้ออกจากคุกแต่คนอย่างพวกเขาที่ชอบผู้ชายและไม่อาจเปลี่ยนเป็นอื่นก็จะต้องถูกตำรวจจับและมีชีวิตอันน่าอดสูวนเวียนอยู่ในคุกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆซ้ำร้ายไปกว่านั้นต่อให้ออสการ์และฮันพวกเขาทั้งสองจะรักกันมากสักแค่ไหนแต่พวกเขาก็ไม่อาจที่จะฝืนต่อสู้กับค่านิยมที่ไม่ยอมรับในความแตกต่างและกฎหมายอันฟอนเฟที่ปฏิบัติราวกับสิ่งที่พวกเขาเป็นมันคือโรคร้ายที่ต้องได้รับการรักษาซึ่งสิ่งเดียวที่พวกเขาพอจะทำได้มันก็คงจะมีแต่ต้องจำใจปล่อยให้รักต้องห้ามของพวกเขาเป็นได้แค่เพียงภาพฝันอันแสนสุขที่เคยเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งของชีวิต หลังจากนั้นเมื่อออสการ์เขาทนกับมลทินที่ถูกตีตาให้เป็นคนวิกลจริตจนไร้ซึ่งที่ยืนในสังคมไม่ไหวอีกต่อไปเขาก็ตัดสินใจที่จะจบชีวิตอันแสนระกำของตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายไปอย่างน่าสลดซึ่งทันทีที่ฮันเขารู้ข่าวเรื่องนี้เข้ามันก็ทำให้เขาถึงกับใจสลายและคิดที่จะทำอะไรโง่ๆเพื่อจบชีวิตของตัวเองเพื่อตามออสการ์ยอดรักของเขาไปซึ่งพอเมื่อวิกเตอร์ที่อยู่แถวนั้นเขาเริ่มเห็นท่าไม่ดีเขาก็ได้รีบเข้ามาขวางฮันเอาไว้ แต่ทว่าในขณะที่วิกเตอร์เขากำลังโอบกอดฮันที่ร้องไห้แทบขาดใจอยู่นั้นทางด้านผู้คุมที่เห็นว่าการที่ผู้ชายกอดกันมันคือพฤติกรรมเบี่ยงเบนพวกเขาก็ได้พากันบุกเข้ามาจับวิกเตอร์กับฮันแยกออกจากกันด้วยการรุมกระทืบพร้อมกับได้ลากพาตัวพวกเขาทั้งสองไปขังไว้ในห้องมืดและปฏิบัติกับพวกเขาเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน ตัดสลับกลับมาที่เหตุการณ์ในปัจจุบันเมื่อฮันเขาได้ตระหนักรู้ถึงความจริงแล้วว่าต่อให้เขาจะได้พบเจอกับคนที่ชอบพอมากสักแค่ไหนแต่ชีวิตรักของเขามันก็จะไม่มีทางเป็นไปได้ฮันเขาก็ได้เซ็นคำรับสารภาพว่ากีเซอร์เขาคือผู้บริสุทธิ์ที่ถูกบังคับให้ร่วมเพศกับชายอื่นโดยไม่เต็มใจเพื่อให้กีเซอร์เขาได้เป็นอิสระและล้างมลทินให้เขาพ้นผิดในข้อหา 175 ซึ่งเหตุที่ทำให้ฮันเขาตัดสินใจทำแบบนั้นมันก็เป็นเพราะเขามองว่าชีวิตของกีเซอร์ที่เป็นครูมันมีค่ามากกว่าชีวิตของขี้คุกอย่างเขามากและนี่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่เขาพอจะทำให้กับกีเซอร์ชายหนุ่มที่เขาปรารถนาดีด้วยได้ ตัดสลับมาที่ทางด้านของวิกเตอร์หลังจากที่เขาต้องทนทุกข์ติดคุกมาเป็นเวลายาวนานถึง 20 กว่าปีในที่สุดวันพิจารณาคดีของเขาก็ได้มาถึงแต่ทว่าในขณะที่วิกเตอร์เขากำลังรอเข้ารับการพิจารณาคดีอยู่นั้นเขาก็เผอิญไปได้ยินสิ่งที่พวกเจ้าหน้าที่พูดคุยกันเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาเข้าซึ่งคำพูดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นมันก็ทำให้วิกเตอร์เขาคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาจนเขาเกิดนึกหวั่นใจและตัดสินใจที่จะทิ้งโอกาสในการได้รับอิสระหนีเข้าไปแอบเล่นยาในห้องน้ำจนโอเวอร์โดส หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้จบลงวิกเตอร์เขาก็ได้ใช้เส้นสายที่ตัวเองมีสั่งย้ายฮันให้กลับมาอยู่ห้องขังเดียวกันกับเขาเหมือนแต่ก่อนแต่มันก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นเหมือนวันชื่นคืนสุขในอดีตเพราะด้วยความที่วิกเตอร์เขาติดยาอย่างหนักมันจึงทำให้ในตอนนี้สุขภาพของเขาไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักแต่ถึงอย่างนั้นวิกเตอร์เขาก็ยังถือว่าโชคดีที่มีฮันคอยอยู่เคียงข้างดูแลโดยไม่เคยห่างกระทั่งตกดึกในคืนหนึ่งวิกเตอร์เขาก็ได้พูดระบายกับฮันออกมาว่าเหตุที่ทำให้เขาต้องมาลงเอยอยู่ในคุกนั้นมันก็เป็นเพราะเขาเป็นฆาตกรที่ลงมือฆ่าคนตายซึ่งเขายังจำทุกรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้เป็นอย่างดีทั้งความรู้สึกสับสนที่เกิดขึ้นมาภายในใจของเขาสีหน้าอันหวาดกลัวของผู้คนและเลือดที่ไหลเจิ่งนองไปทั่วทุกบริเวณเสมือนกับความผิดพลาดในอดีตของเขามันคือฝันร้ายที่คอยตามมาหลอกหลอนเขาจวบจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นในรุ่งสางของเช้าวันใหม่ขณะที่วิกเตอร์เขากำลังจะเล่นยาเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้นทางด้านของฮันที่เห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ได้พยายามเข้ามาขวางวิกเตอร์เอาไว้ซึ่งถึงแม้ว่าวิกเตอร์ที่ลงแดงจนคลั่งเขาจะได้ทุบตีและพูดจาผลักไสฮันต่างๆนานาแต่ฮันเขาก็ไม่ได้สนใจในคำสบถเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับได้ดึงเอาวิกเตอร์เข้ามาสวมกอดเอาไว้แน่นเพื่อเป็นกำลังใจให้วิกเตอร์เขามีที่พึ่งพิงในการข้ามผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายอันแสนทรมานก่อนที่ต่อมาฮันและวิกเตอร์พวกเขาทั้งสองจะได้มอบความสุขให้กันและกันจนถึงเช้าซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกวิกเตอร์เขาจะยังไม่ยอมรับต่อความรู้สึกของตัวเองและเอาแต่ปฏิเสธสัมพันธ์สวาทที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับฮันแต่พอเมื่อเวลาผ่านไปนานวันเข้าพวกเขาทั้งสองก็ได้กลายไปเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่คอยดูแลกันและกันเฉกเช่นสามีภรรยาไปแล้ว กระทั่งในวันหนึ่งฮันเขาก็ได้พบเข้ากับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อทางรัฐบาลพวกเขาได้ยกเลิกกฎหมาย 175 ที่ใช้กดขี่เหล่าเพศที่ 3 มาเป็นเวลานานพร้อมกับได้นิรโทษกรรมให้เหล่านักโทษทุกคนที่ติดคุกด้วยข้อหานี้พ้นผิดทั้งหมดแต่ทว่าถึงแม้นี่มันจะเป็นข่าวดีอันยิ่งใหญ่แต่ฮันเขากลับไม่ได้ดีใจเลยแม้แต่น้อยเพราะเขายังคงห่วงวิกเตอร์ที่ต้องติดคุกอยู่เพียงลำพังโดยไม่มีท่าทีว่าจะได้ออกไปในเร็ววันนี้ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ฮันเขารู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมากราวกับว่าบทชีวิตของเขานั้นมันคือตลกร้ายที่ถูกโชคชะตาขีดเขียนให้ต้องพบเจอแต่ความเจ็บปวดและผิดหวังไม่ว่าจะเป็นการที่โลกทั้งใบได้หันหลังให้เพศที่3อย่างเขากลายไปเป็นชนกลุ่มน้อยที่ต้องทนทุกข์อยู่กับชีวิตอันแสนลำบากยากเข็ญแต่ทว่าพอเขาได้เจอกับความรักดีๆในวันที่ม่านหมอกแห่งอคติมันกำลังจะเริ่มจางหายเขากลับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่เขารัก หลังจากนั้นเมื่อฮันเขาถูกปล่อยตัวออกมาแล้วเขาก็ได้ตรงดิ่งไปยังบาร์แห่งหนึ่งที่ข้างหลังร้านนั้นเต็มไปด้วยเหล่าชายรักชายมากมายที่กำลังมัวเมาอยู่กับการเสพกามในทุกตรอกซอกซอยซึ่งทันทีที่ฮันเขาเห็นแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เขาตระหนักรู้ได้โดยทันทีว่าอิสรภาพทางเพศที่เขาเฝ้ารอและปรารถนามาโดยตลอดมันไม่ใช่แบบนี้เพราะสิ่งที่เขาต้องการจริงๆมันคือการที่เขาได้คบหากับชายที่รักได้อย่างเปิดเผยและเท่าเทียมโดยไม่ต้องพะวงเรื่องอะไรเช่นชีวิตสมรสของปุถุชนธรรมดาทั่วไปซึ่งทันทีที่ฮันเขาคิดได้ดังนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะบุกไปทุบร้านขายของและหยุดรอให้ตำรวจมาจับเพื่อให้เขาได้กลับไปอยู่กับวิกเตอร์ชายผู้ที่ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและคนรักที่ดีที่สุดของเขาและหนังเรื่อง Great Freedom ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้
สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ